ค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวเลข
เจ้วอ โอ้
เลขมาตัวนี้เลขสิมาลักเก้าหอยเรียงไว้ขั้นลักดอก
ย อ
เลขืคำนวณให้
มค่ะ อ๋อ นี่เป็นคำนวณบ่ทันได้ บ่ทันได้ มีแต่ฝันว่าได้กินส้มซื่อ
อืมได้กินสมหัวอยู่
ๆ ค่ะ
ว่านี่แม่นเท่าไรดอกแต่เลขมาเก้า
อืม
งวดนี้
เจ้
มันมาลักเก้า
เจ้คิดว่ามาหลักเก้า
อืม
เว้าเสียงดัง ๆ จักหน่อยเจ้เสียง
เลขมาลักเก้า
อืม
แต่เกี่ยวกับว่ามาลักเก้าแต่ก่อนมาลักสี่เหมือนหวดนี้มาลักเก้า
โอ้ งวดนี้มาเก้า
อืมเกเลขเทศเก้าให้แล้วนะเกที่ออกโซ่ให้คนเบิ้งน่ะเขา
ค่ะ เออ
เขาติดตามน่ะ
อันนี้หลักนี่ หลักเก้านี่สิเสี่ยงไว้ก่อนแม่นบ่
จ้าเดี๋ยวสิเสี่ยงให้บแรงนี่มีตัวมาเทศแล้วนี่นี่แหละแม่นๆแล้วพอมันเทศอยู่เนี่ยลักเก้า
อืมค่ะ หลักเก้าติ
อืมว่าให้เว้นเงินหลายพี่เก้านั่น
สิ สิคัดออกให้เนาะ
คาดออกให้แล้วเนี่ย
แต่ว่าให้ ให้เจ้วอเสี่ยงซะก่อน
จ้า มาทางพันร้อยองค์
คือว่าเมื่อคืนฝันดีเจ้
มันพันร้อยองค์ลงมาสิดอกฟันดีอยู่
อืม มันบ่ทันลอยองค์ลงมา
อืม
เพราะว่ามื้อ ไอ้ มื้อนั้นก็เจ้ก็ว่าเลขลอยมาเนาะ
อืมมันปิวมาก
ค่ะ เมื่อคืนฝันว่าจั่งใดเจ้ เมื่อคืนฝันว่า
ฝันว่าได้กินสมงัว
โอ้
ส้มวัว
สมวัว
เออ
เปรี้ยววัวน่ะ
เออๆๆ
ห่อเป็นห่อน่ะ
โอ้ส้มงัวเนาะค่ะ
อืม
อืมฝันได้กินอยู่
อ้าว บ้านเลขที่เราสิบ่มาซะบ่งวดนี้
จากจะว่าวันนั้น
งวดว่างหนึ่งนี่ก็ฝันว่าได้ตั้งกองกฐินเนาะ
อืม
งวดนี้ฝันว่าได้กินส้มงัว
มื้อนี้มันฝันต่อหวดซะ
ได้ขอเพิ่นไป
ขออยู่พอข้างข้างล่างเขามาอยู่
ค่ะ
ตอนเขามาอยู่แห่ง
เอาเจ๊ฟ้อนหน่อยครับวันนี้มากับเสียงเพลงเอาเจ๊ฟ้อนหน่อย
ว่าท่านนั้นนั่น ฝันดีอยู่ข้างพันท่านเลขให้ไร
อืม ฝันดีอยู่แต่ว่าเลขบ่ทันได้ได้เนาะ
เอา
อืมอืม
เออฟ้อนหน่อยเออ
เลขก็เลยมาลาเก่า
เจ้วอฟ้อนยามใดเลขแตกยามนั้นพี่น้อง
นี่
ค่ะ คน คนเบิ่งมื้อวานนี่เกือบแสน
อืม
นี่เจ๊ฟ้อนนะครับเจ๊จะต่อหวดให้
อืม
เอฟ ซี แล้วนะครับผมอ่า
อืมอืม งวดนี้มาเก่าได้อค่ะเด้อ
อ่ามาแล้ว
โอ้งวดนี้
วันนี้
เลขเออเลข
มาเก้า
เจ๊
มาเก่า
เจ๊มักเก้าเจ๊ได้มาจากไหนเลขเนี่ย
เจ้ฝันเอาเมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้
เจ้ว่าให้บอกผู้ใด
อ๋อแต่บอกบอกผู้ใดเจ๊ฝัน
ไม่บอก
อืม
เอาเมื่อคืนว่าเก้า
เออ เก้าแล้วเจ้แล้ว
อืม
ให้เสี่ยงก่อนแม่นบ่เจ้
เออเสี่ยงก่อนแรกก็สิเสี่ยงซุมนี้อีกสฝันอีกก็สิบอกอีก
อืม อืม ๆแต่งวด
อืม
เสี่ยงแล้วเออจัดให้แล้ว
งวดนี้เจ้เจ้ว่ามาหลักเก้า
มาลักเก้าเกแล้วคัดเอาแล้วนี่คัดเลยเกมาไล่หลักลักเก้า
อืม
ลักสี่สี่กับห้าหกเจ็ดแปดเก้านะอะไรไป
เออ ๆ
อืม
สี่สี่กับห้ากับหกกับเจ็ดกับแปดกับเก้าเนี่ยเขาแล้วเก้าไปซับกันทำไม
เออ
อืม
ล่ะมันเลย
เก้าเก้าด้วยไหมเจ๊
เอาเก้าเก้านำบ่
เก้า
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 มันจีเบิ้ลบอกเจ๊
เก้า มันสิเบิลบ่ฮึ
มันบ่เบิดงวดนี้
เออ
บ่เบิลแม่นบ่
บอเบิ้ลโอ้
มันเบิดแล้วบ่เบิดอีก
อ
เออ ๆถ้ามันได้เบิลแล้ว
ืม
อืมคัน
เนาะ
คันมันวันคู่มันค่อยได้วันอังคารมันค่อยเบิ้ล
อืม แต่งวด
มันสิออกวันเท่าใด
มกรานี่ออกสิบเจ็ดมกรา
สิบเจ็ดมกราวันที่เท่าใดล่ะ
วันที่สิบเจ็ดมกรา สิบหกเป็นวันครู
อืมสิบเจ็ดมกรา
เออ
เป็นเป็นวันที่เท่าใดล่ะเป็นวันหยัง
ตรงกับวันหยังล่ะ
แอดมินก็จำไม่ได้นะครับผม
เบิ่งผมก็วันอิหยังเรามีปฏิทิน
ตรงกับวันหยังเบิ่งดูเจ้
เดี๋ยวผมดูให้ครับผม
โอ้ยบ่มี
มีบ่ เดี๋ยวให้พี่บ่าวไปดู
คือว่าปฏิทินใหม่ตัวนั้นเก่าตัวนั้น
อ่า
อันใหม่อยู่ทางบ่มี
โอ้ อันใหม่บ่ทันมี
เอออันเก่าตัวนั้นเอออันใหม่อยู่ทางเรือนพู้นอันใหม่พันหัวก็เปิด
อืม แต่ว่าเจ้นี่มั่นใจเลขนี่มาหลักเก้าแน่นอน
อืมมาเก้ามันบ่ทันไล่มื้อไล่วันดอกมันทันถึงใกล้มื้อ
เราเจ๊โชว์ให้หน่อยนี่นะ
คัด
นี่ล่ะ
เจ้คัดแล้วแม่นบ่
นี่
อันนี้
คัดแล้วนี่
จีเจ๊
Yes
ตามนะ
อัน
เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าแปดแปดเก้ามันออกไปเลยนางเด้อให้เอาไว้ซื่อ
แม่นบ่ เออเออ
มันออกแปดเก้าแล้วมันสิเก้าแปดพันกลับก็เลยเอาไว้ซื่อ
มา อืม
เออ
อาหารมันออกแปดแปดมันออกแปดเก้าเลขล่าง
มันอาจจะมาแปดเก้าเก้าแปดบนก็เป็นได้นะ
มันจะพา แปด เก้าแปดพันกลับแล้วเอามาใส่มีอยู่
เออ
อืม
มันมีอยู่นี่ล่ะแม่ก็มักเก้าสี่นี่ล่ะนาง
อืม ตัวเจ้มักคือตัวใด
เจ้มักเก้าสี
เก้าสี่เอาวงไว้ให้แหน่
่
วงวง
เอาวงให้แม่แหน่
เอาปากกาแดงวงแหน่
กับเก้าเจ็ดละมักแม่มัก
เก้าสี่กับเก้าเจ็ด
อืม
หลักเก้านี่มาแน่นอนแม่นบ่เจ้
มา
โอเคเจ๊
เบิ่งเด้อว่าเชื่อแม่ลงหยังกัน
เออ ถ้าเบิ่งบ่เชื่อเนาะ มาแน่นอนแม่นบ่
อืมหลักเก้าแม่สิเอาแต่ละเอามานั่นล่ะแม่บ่เอาหลายดอกงวดนี้แม่เอาอย่างละหางดอก
อืม
แม่บ่เบิดเงินหลาย
มักคือเก้าสี่กับเก้าหยังเจ้
อืม เก้าสี่เอาเก้าหกซะไป
เก้า
เก้า
เออ
หก
หก
มันค่อย
เอองาม
อ๋อ
สวยมันค่อยสวยดีเออ
อยู่เก้าหกนี่ เนาะ
อืมเก้าเจ็ดมัน
เก้าหกนี่มันต้องเก้าเก้าด้วยนะเจ๊
หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้
แม้นนั่นนะ
นั่นล่ะเขาสิค่อยกลับไปดอก
อืม
อืม
ใกล้มื้อค่อยกลับเอาเลขล่าง
ค่ะ ให้เจ้เสี่ยงซะก่อนเนาะ
อืม
ค่ะ อันนี้เจ้บ่ทันได้เสี่ยง
เสี่ยงโพดอยู่บ่
อันนี้อันนี้คือเจ๊ให้ต่อวดไว้เลยนะครับผม
อืม
วันนี้ต่อวดของเจ๊วอ
อันนี้เจ้ให้ต่องวดไว้ก่อน มื้อคืนฝันว่าได้กินส้มติเจ้
อืมสิลาบงัวอยู่
เออ ได้กินลาบงัวได้กินส้มงัวค่ะพี่น้อง
ต้มอยู่ อืม
ค่ะ เพิ่นก็สิเสี่ยงตัวนี้ล่ะแม่นบ่เจ้
จ้า
เอาเจ๊ เอาเจ๊ฟ้อนอีกทีฟ้อน
อื้อ
เอ้ย เสียงเพลงอั่น โอ้ ลืมถ่ายรูปท่าฟ้อนเจ้ เอ้า ฟ้อนให้เบิ่งแหน่
พาไทแม่
ฟ้อนนี่เดี๋ยวจะถ่ายรูป
เออ
อ้าวฟ้อนนะ
มีคนมาเบิ่งเอาไป
อ้าว
เบิ่ง เอาโชว์
นี
เอิ้นสี่ห้า
่
ห้าสี่สี่แตกคัก
อา จักสิแต่ว่าเพิ่นเอาโลด
เฮ้ย
โทรศัพท์ให้แม่โลด
เออ
เอา
คักบ่
ได้เบอร์โทร
นี่นะครับผม ของเก่านะเจ๊
ได้เบอร์โทรออกมาโลด
เอาโชว์ของเก่าแหน่เจ้
เจ๊โชว์ของเก่าหน่อยนี่
อืม
เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าเข้าหลังไมค์อีก
จ้า เบิ่งเบิ่งดู
บ่ได้เข้าหลังไมค์เด้อพี่น้องค่ะ
บ่ได้เข้าหลังไมค์เด้อค่ะ
นี่นะครับผม
ของแท้
ตัวจริงเด้อค่ะ
ของเก่านะครับผม นี่ของเก่า
ตัวจริง
อือ ของเก่า
ค่ะ
ของใหม่ค่อยมาให้เลาเบิ่ง
ค่ะ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกรา
อืม
ค่ะมาติดตามเจ๊วออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวสิมาย้ำโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี คือเก่าเนาะค่ะสำหรับโค้งสุดท้ายเจ๊วอ
จ้ะ จ้า เจ๊เสี่ยงเจ๊หยังเกิน
ค่ะอันนี้ ค่ะ ให้เจ๊เสี่ยงก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะ
อันนี้เจ๊ก็สิพาเสี่ยงเลขซุมนี้บ่ทันเสี่ยงนี่นาง
ใช่
อืม
อืม
ไอ้หลักเก้าพันเสี่ยงจักบาท
เนี่ย ต้องเอาไปเสี่ยงแม่นบ่
อืม อืม แต่มันเข้ามาหลักเก้าแต่บ่ได้เสี่ยง
อ๋อ คือว่า ที่ว่าเจ๊ว่าเจ๊ชอบหลักเก้านี่
เออ
คือเจ๊เริ่มตั้งแต่ เก้าสี่ เก้าห้าเก้าหก
จ้า
เก้าเจ็ด เก้าแปดเจ๊
เออ ถ้ามาเสี่ยงมื้อแลงนี่ ห้าตัวไปเสี่ยงมื้อแลงซั้น
อ๋อเจ๊จะไปเสี่ยงก่อน
ได้ของสิบอก
พอเสี่ยงแล้ว
อืม
อืม
เจ๊ก็จะตามทางช่องว่า
ใช่
ฝันดีหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่ฝัน
คันฝันบ่ดีบ่ได้เดะ คันบ่ได้ของ
ถ้าฝัน
แม่น
อิหยัง
อืม
คันได้ของได้รถไปซื้อมาหลายหลายซื้อมาหลายหลายคนเข้าแล้ว
แต่ต้องได้ แต่ว่าต้องต้องขอภูมิเพิ่นก่อนเนาะ
จ้า แน่นอน
อืม
อืม
เขียนนี่ไปขอภูมิมันก่อน ไปนอนเสี่ยง
ค่ะ ไปนอนเสี่ยงเบิ่ง
มันก็เข้ามาเดะบัดนี้
อือ
เขาบอกเราได้
อืม
ถ้าได้บ่ได้ เข้าบ่เข้าเราสิรู้เลย
แม่นเขาสิ
อืม
โอ๊ย
บอกได้
แต่ถ้าว่า
จ้ะ
สิ เจ๊เสี่ยงแล้ว
เออ
ถ้าว่าฝันไม่ดีก็เจ๊ก็จะไม่ให้ เอฟ ซี เอาใช่ไหมครับผม
ใช่
อื
แต่บัดเพิ่นมาเข้าสิงอีกไปเจ้
ม
ฮะ
เพิ่นมาเข้าสิงอีกไป
เจ๊จะขออีกไหมเจ๊จะขออีกบอกให้เพื่อนมาเข้าสิง
เมื่อคืนมาบ่
บ่ทันมา
ที่เลขลอยมา
เบิก ฝันได้ของได้หยังอยู่ เราบ่ทันมา เราไว้เสี่ยงเลขซุมนี้
อ๋อ
อืม
เราอธิษฐานอยู่เพิ่นเลยมา แล้วได้กินนั่นกินนี่เดะ เลขก็บ่ทันได้
อืม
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 บัดนี้ได้ได้หลักเก้า
ได้แล้วเก้า
แม่เลยมา มาคิดหลักเก้าแล้ว เก้า เก้า สี่สี่มันออกแล้ว เก้าสี่สี่ก็ สี่ห้า
อืม
สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เจ๊เอาเก้าตัวนี้ไปสับเก้าตัวสุดท้ายนี่
โอ
ไปสั้บซุมน่ะ
ค่ะ
ซุมยังอยู่น่ะ
เออ ๆ
ซุมสับซุมสี่ ซุมห้า ซุมหก
อือฮึ
ซุมเจ็ด ซุมแปด เออ มีเท่านั้น ซุมหนึ่ง สอง สามบ่มี
บ่มี
หนึ่ง สอง สาม มันออก มันบ่มา มันมาสี่ สี่สี่มันออกไปนี่
เออ ๆ
เราก็มาติดห้า หกเจ็ดต่อไปน่ะ
หกเจ็ด ต่อไปอีก
อืม ก็สิว่าได้ เก้าหนึ่ง เก้าสอง มันบ่มีอยู่ในหั้น
บ่มีแม่นบ่
อืม
ได้เก้าหก เก้าเจ็ด
มันได้
เก้าสี่ เก้าห้าเก้าหก
อืม ๆมันมี มันมีก็มันมีสี่
เก้าเจ็ดเก้าแปด
มีห้าแล้วไปต่อไป
เอาเจ้โชว์ให้แหน่
เก้าสี่ เก้าห้า เก้าสี่มันออกเก้าสี่ เก้าห้า
อืม
เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนั่นเด้ นั่นนะ
เนาะ
เจ๊บ่ดัง เจ๊บ่ยอม
โอ
ค่ะ ข้อจักงวดเกาะ
อืม สิบงวดพู้นน่ะ
โอ
โอ้ขอ้ภูมิเจ้าที่สิบงวด
เจ๊สิบอกไปเรื่อยเรื่อยอืมให้มันดัง
เจ๊จะขอสิบงวด
จ้ามันดังพู้น
โอ้
เจ๊อยู่ซื่อเจ๊นอนไปมันก็ลอยออกมาอีกเดะล่ะ
ค่ะ
เผลอปลิวมาเองอีกเดะ เอ้า
อืม
อิหยังมาสังหรณ์กูสิน้อ เราก็ไปเบิ่งตั่ว มันก็แม่น
เออก็แม่นติ
เอ้า กูบ่ได้เขียนอิหยังน้อ มาจากไสน้อ มาคิดอยู่นี่
อืม
ยังบ่มีไผเว้านำอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
อืม
ป๊า
อืม
ด
ไอ้ห้าสี่สี่นั่นนะที่ปลิวก็มาใส่หาเจ๊นะ
ใช่ใช่ งวดนี้เราก็อยู่ผู้เดียว
อืม
นั่งอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ หาผู้ปรึกษาบ่มี เราก็ว่ามาเก้าเราเลยมาเขียนเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่ไว้หั้นเดะ
อืม
อืม ๆๆ
มันอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวติถ้าอยู่ผู้เดียวมักสิได้เนาะ
อือ อืม
ถ้าคนหลายเพิ่นก็สิรำคาญเนาะเจ้
อืม นั่นล่ะเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นก็มา
แม่นแม่นค่ะ
ก็สิบอกลูกค้าได้
ก็เอามันเบิดซุโตโลดเนาะเจ้
เออเพิ่นเออ พอได้ทุนคืน อือ
อืม
สิบบาทเขาก็บ่ว่าเดะล่ะ
เนี่ย ฝันว่าได้กินส้มเนื้อ
จ้า ส้มเนื้ออยู่ ส้มงัวอยู่ได้กินอยู่
อืมนี่เจ๊
ฝันดีอยู่อืม
มักเก้าเจ๊เลยเล่าตั้งไล่ตั้งแต่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดแต่ตัวที่เจ๊ชอบคือเก้าสี่กับเก้าหกนะครับผมตัวเน้น
อืม อืม
อืม
ของเจ๊เจ๊ก็จะไปเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับผม
เจ้เสี่ยงอีก สิเสี่ยงอีกบ่
เสียเจ๊จะเสี่ยงเสี่ยงวัน
เสี่ยงตั่ว
เสี่ยง
ไหนครับผม
มื้อแลงแหละสิเสี่ยง เอ้า
เสี่ยงขอปู่นี่
จ้า สี่ร้อยเก้าสิบสาม
เอ้าเดี๋ยวให้เจ้วอ
อืม
สี่ร้อย
เพิ่นเสี่ยงขอปู่ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
สี่ร้อยเก้าสิบสาม
อันนี้ฝันว่าได้กินส้มว่าติ
เก้าสามเก้าสี่เก้าสามเก้าสี่จ้า เก้าสามเก้าสี่
อืม ฝันว่าได้กินส้มเนื้อติเจ้เว้าความฝันใหม่ดู
เออจ้า
ทวนดู
ฝันว่าได้กินเนื้อค่ะ เก้าสามเก้าสี่
อืม เพิ่นสิให้สิบงวดเนาะเจ้
สิบงวดพู้น มันให้มาเรื่อยเรื่อยเดะล่ะ
ค่ะ
วันนั้นเราสิกล้าบ่กล้าปล่อยนาง
ค่ะ เอ้า
ถ้านอนแล้วฝันโลดจักเป็นหยัง
อืม ถ้านอนก็ฝันโลดเนาะเจ้
อืม มาหาโลดปั๊บปั๊บมันขวนเราอ่อนหึ
ค่ะเอ้าขอบคุณเจ๊วอค่ะ
หรือเพิ่นมักเข้ามาสิงแต่เราแท้หนิ
ค่ะเพิ่นน่ะ
ครับผม
มาเว้าให้ฟัง
ค่ะนี่คือความฝันของเจ๊วอนะคะต่องวดไว้ให้ก่อนค่ะ
จ้า หนึ่งสองสาม
ระหว่างเจ๊วอเพิ่นสิเสี่ยงขอปู่อีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นให้ไว้เป็น เป็นแนวทางเนาะค่ะ เพราะมื้อคืนฝัน
บอกเพิ่นเอาเสี่ยงตัวนี้ก่อน
ว่าได้กินลาบเนื้ออยู่เบิดคืนพี่น้องค่ะ
เออให้แม่เสี่ยงตัวนี้ก่อนมื้อแลงสิเสี่ยง
มื้อแลงเพิ่นเพิ่นก็สิเสี่ยงให้อีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิมาย้ำโค้งสุดท้ายของเจ๊วอให้อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ
อืม ให้ใกล้มื้อก่อน
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องแหน่เด้อค่ะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับมื้อนี้เจ้ดำก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
จ้า